ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากเพจ Honda Used Car by Sale A นะคะ ก็พบกับเอเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เอมีรถ Honda HRV รุ่น 1.8 RS ปี 2020 เป็นรถผู้บริหารใช้งานไมล์เพียง 1,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ รถสวยสภาพเหมือนป้ายแดงมากๆเลย ตอนนี้นะคะทางบริษัทนะคะได้จัดโปรโมชั่นพิเศษ ราคาพิเศษเลยนะคะ อยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้น ตอนนี้นะคะทางบริษัทเนี่ยมีรถล็อตนี้นะคะ เหลืออยู่ไม่กี่คัน ลูกค้าท่านใดสนใจ รีบติดต่อหรือเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ราคาเนี่ยห่างจากรถใหม่นะคะ อยู่ที่ 220,000 ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับเลขไมล์พันกว่าโลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda HRV คันนี้กันเรียบร้อยแล้ว บอกเลยนะคะว่ารถเนี่ยสวยมากๆ สภาพเนี่ยเหมือนป้ายแดงมากๆเลยนะคะ ใหม่กิ๊กเลยลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลนะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0863818421 เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ของเอเองนะคะราคานี้นะคะ 899,000 บาทเนี่ยทางบริษัทจัดโปรโมชั่นนะคะ ลดราคาพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ยื่นจัดไฟแนนซ์นะคะ ยังไงลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ เอแจ้งนิดนึงนะคะรถล็อตนี้นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วนะคะ ยังไงรีบเข้ามาดูรถนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ